ฝนเนี่ยน่าจะมีนะครับอาจจะช่วยได้บ้างนะครับ
อืม ครับ คุณศรีรัตน์โมหาบอกว่าที่แพร่เนี่ย
ค่ะ
อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้า
ครับก็เห็นว่ามีคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยพอคุณศรีรัตน์บอกว่าอากาศเริ่มหนาวบอกอยากไปเที่ยวแพร่นะค
อ้าว
<laughs>
รับ
อ่ะเรื่องของฝุ่นเนี่ยเบาใจกันไปได้เยอะนะคะมาดูเรื่องของ
ครับ
นักเรียนที่ทำให้เราชื่นใจกันไปบ้างนะคะเมื่อวานนี้ที่รายงานคุณผู้ชมไปหลังจากไปเกิดอุบัติเหตุที่รถของชาวต่าง
ครับ อืม
อืม
ชาติตกลงไปในคูน้ำต้องครึ่งคัน
อืม
ปรากฏว่าไปเจอนักเรียนของโรงเรียนในสิบทหารบกที่ผ่านมาพอดีอยู่ในชุดเครื่องแบบเต็มยศเลยค่ะก็ลงไปช่วยเหลือนะคะโดยไม่กลัวเปลอะไม่กลัวเปื้อนกันเลยนะคะล่าสุดทางกรมนักเรียนโรงเรียนในสิบทหารบกก็จัดพิธีแสดงความชื่นชมให้กับนักเรียนในสิบทั้งห้าคนค่ะ
ฮะ
ต้องชื่นชมในภารกิจจิตอาสานี่เห็นหน้ากันชัด
โอ้
เป็นไงครับคุณวิสาแล้วทวย
ครับ
ๆหลังจากที่เราได้เห็นแต่ภาพนิ่ง
เลยไหมฮะ เออ
แล้วก็ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นเครื่องแบบอีกชุดหนึ่งที่ไม่ใช่ชุดนี้
ครับ
ครับ
ก็เป็นนักเรียนในสิบเขาก็มีเครื่องแบบหลายชุดนะเนาะ
อืม
นี่จัดขึ้นที่กองบังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนในสิบทหารบกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะพันเอกจเด็ดเถื่อนทองผู้บังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนในสิบทหารบกเป็นประธานในพิธีแสดงความชื่นชมมอบของที่ระลึกให้กับนักเรียนในสิบรุ่นที่
อืม
ยี่สิบสาม จำนวนห้านายที่มีจิตอาสาไม่เพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชนนี่มีคนถ่ายคลิปไว้
ครับ
ครับ
นาทีที่เขาลงไปช่วยผู้ประสบเหตุเนี่ยค่ะ
อืม
ช่วยเหลือประชาชนสี่คนประสบเหตุรถชนตกลงไปข้างทางในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ขอประกาศชื่อดังๆหน่อย
อ๋อ ได้เลยครับ
ครับ อืม
ความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะนักเรียนในสิบอนุสรณ์บุญประสบนักเรียนในสิบอนุวัฒน์สารจุมนักเรียนในสิบอนาวินสวัสดิ์เพชรนักเรียนในสิบสิทธิชัยเพชรรัตน์และนักเรียนในสิบสุกฤตแก้วลอยค่ะ และผู้บังคับการก็ได้กล่าวให้โอวาทบอกว่าอยากจะให้ขอยึดมั่นในการทำความดีมีจิตสำนึกในการแสดงออกต่อประชาชนทำความดีตามโครงการออกนอกโรงเรียนต้องทำความดีและเสียสละต่อส่วนรวมค่ะ นักเรียนทั้งห้านายเนี่ยนะคะประวัติเป็นยังไง
ครับ
เป็นนักเรียนในสิบรุ่นที่ ยี่สิบสาม นะคะฝึกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
นี่เองแล้วมีกำหนดจบหลักสูตรปีหน้าค่ะสามสิบเมษายน ทีนี้ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะลาพักร้อนกลับบ้านเป็นระยะเวลาสิบวันก็มีกำหนดกลับเข้าหน่วยวันที่เกิดเหตุพอดียี่สิบเก้า
ครับ
กันยายนนะคะมาเจอเหตุการณ์นี้ซะก่อนก็เลยเข้าไปช่วยประชาชนลองฟังหนึ่งในนักเรียนในสิบรุ่นที่ ยี่สิบสาม หนึ่งในจิตอาสาของเรานะคะเปิดใจถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
อืม
พอเห็นรถที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย จมน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจ ลงไปช่วย ทันทีครับ
อืมเราช่วยกันยังไงบ้างคะแต่ละคน
ตอนนั้นก็ถอดชุดถอดชุดเสร็จปุ๊บก็ลงไปทันทีนะครับก็แล้วก็ประเมินก่อนที่จะลงผมประเมินสถานการณ์ก่อนว่า มัน ยังมี อะไรไหมที่สามารถ เราช่วยเหลือได้แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกี่ยวกับเรา คือไปช่วยเขาเราต้องปลอดภัยด้วย
อ๋อ เหมือนได้รับการฝึกมาแล้ว
ใช่ครับเขาก็พอที่จะรักษาพยาบาลในเบื้องต้นเนี่ยเป็น
ครับ
ค่ะ
ได้รับการฝึกมาแล้วเมื่อวานนี้หากว่าในสิบทั้งหมดนะฮะที่ทำความดีเนี่ยได้ยินผ่านทางรายการนะ คุณวริษาเขาชื่นชมมากนะ
ครับ
ใช่
<chuckles>
แหมดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมก็แล้วกัน
ไหม เออ
ต้องชื่นชมสิคะ
เออ
ครับทำความดีนะ
ค่ะ
พอมาเห็นหน้าชัดๆนี่โอ้โหนี่เยี่ยมจริงๆ
อืม ครับ
ใส่ชุดลายพรางมีความเข้มแข็งพอใส่ชุดแบบว่าเป็นเสื้อเชิ้ตผูกไทเนี่ยเนียบสุดๆแต่ว่าก็ลงไปคลุกโคลนได้
ครับ
ค่ะ
เออ
สามารถช่วยได้และพวกเขาฮะแม้ว่าจะพูดไม่เก่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ถ่ายทอดมาบอกว่าโอ้โหรู้สึกดีใจมาก
เห็นแหละ
ภาคภูมิใจที่ได้ใช้วิชาความรู้ช่วยชีวิตประชาชนให้ปลอดภัย แล้วต้องบอกว่าชื่อเขาเนี่ยก้องโลกจริงๆรุ่นยี่สิบสามนี่นะครับเพราะว่า
ครับ อืม
ในรถเนี่ย
คนที่ไปช่วยอ่ะเป็นชาวต่างชาติไง
อาใช่
มันมีคนขยับ
เป็นชาวต่างชาติครับแต่สามารถพูดภาษาไทยได้
ผู้ประสบเหตุนี้น่า
เขาบอกว่า
จะ
ขอบคุณ
ติอยู่ครับ
ในความมีน้ำใจ
สติอยู่ก็เลย
นะนี่พูดเป็นภาษาไทยออก
อืม
รู้ว่ามี
มาแบบนี้เลยนะฮะ
เหตุรถชนเกิดขึ้นแต่ทีนี้ก็มองไปทางซ้ายก็เห็นรถ
นี่ทางด้านของผู้บังคับการกองพันนักเรียนในสิบที่สามบอกว่าโรงเรียนในสิบ
อีกคันหนึ่ง
ทหารบกครับถือว่าเป็นสถาบันต้นน้ำ ที่หล่อหลอมนักเรียนในสิบทหารบกให้มีความรู้มีอุดมการณ์ทางทหาร สิ่งที่นักเรียนในสิบทั้งห้านายได้ปฏิบัติถือว่าเป็นผลผลิตที่พิสูจน์ได้ชัดเจนว่าสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาและครูฝึกช่วย